ไม่ได้มาเพิ่งไปทีมงานโค้ชเชมาเมื่อวันที่สิบสองผ่านมาได้เหรียญทองแดงนะครับแล้วคุณพ่อกิตครับปรบมือให้คุณพ่อกิตหน่อยครับ อ้าวจะมาโชว์อะไรวันนี้ไม่ต้องพูดมากทำให้ดูเลยโชว์อะไรกิต
เทควันโดครับ
เตะครูไพวันโอ้ไม่ใช่เตะอ้าวเทควันโดอะไรอ้าว อันดับแรกคืออะไรเอ่ยลำก่อนใช่ไหมท่าทาง อ้าวโอเคดูท่าทาง อ่าเขาต้องทำความเคารพก่อนนะครับ
ทำความเคารพก่อนนะคะ
อ่าต่อยหน้า เอาพ่อกินพูดได้ไหม เขาใช้ภาษายังไงเห็นไหมครับ
อธิบายอธิบายนิดนึง
ครับเขาต้องอบอุ่นร่างกายก่อนก็คือ อ่าการเตะเตะ
อ่า แบบ
ใบหน้าเตะศีรษะเตะอะไรพวกนี้จะได้คะแนนมาก
แบบนี้จะต้องได้รับการฝึกฝนมาก่อนนะคะถึงทำได้นะ
อ่า โอเคอันนี้เป็นการไล่ลำก่อนนะครับเป็นการคล้ายๆเหมือนกับอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับอยู่ทีมคุณครูจิตตินนะครับวันนี้ อ่าใครสนใจก็
ครู
ไปสมัครได้ที่
ครูไอต้องหลบเลยอ่ะ
อ้าวที่ถนนสายไหมเรานี่เอง
ต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองนะคะที่ให้การสนับสนุนนักเรียนของเรานะคะ
และก็กิจก็ได้นักกีฬาของกรุงเทพมหานครช้างน้อยเกมด้วยนะครับเหรียญเงิน เห็นไหมครับท่าไล่ลำเห็นไหมครับ ใครที่เรียนเทควันโดก็จะรู้เอาละต่อไปนี้เป็นไม้กระดานที่แข็งๆนะครับว่าจะเตะ หักจะเตะแตกหรือเปล่า เอาดูคุณพ่อเห็นไหมครับ
บอกนักเรียนก่อนนะ ว่า ถ้าไม่ได้รับการฝึกซ้อมทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
เอออย่าไปเตะนะ เอาดูดูดู พร้อมหนึ่งสอง สามปึ้งโอ้โห ปรบมือเลยครับ
ปรบมือเลยค่ะ
กระเด็นเลยกระเด็นเลยยังไม่พอแบบไหนอีก แบบไหนอีก อ้าวคุณพ่อ ผู้ช่วยโค้ชผู้ช่วยโค้ช
ทำได้เพราะได้รับการฝึกซ้อมมาแล้วนะคะ
อันนี้เตะหรือต่อย เตะอีก ปุ๊บโอ้โห เห็นไหมครับ ถ้ามวยไทยก็จระเข้ฟาดหางแต่เทควันโดไม่ใช่ อ้าวดูอันนี้จะอะไรครับ จะกระโดด หรือแบบนั้นโอ้โหสูงมาก สูงมาก
ตั้งใจดูนะคะ
ดูนะครับไปแล้วครับกระโดดพลิกปุ๊บโอ้โห
ไปแล้ ว
ตี สุดยอดมากสุดยอดมากเอาปรบมือดังๆให้กับกิจและคุณพ่อเดี๋ยวมอบรางวัลรองอาทิตย์เชิญครับรองอาทิตย์เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมอบตุ๊กตาก่อนตุ๊กตาก่อน ตุ๊กตาก่อนครับ อ้าวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอบคุณต่อไปจะลีลาศนะครับลีลาศ
อ่าปรบมือให้กินด้วยนะคะและผู้ปกครองค่ะปรบมือ ปรบมือแบบธรรมดาไม่พอต้องปรบมือแบบลูกน้องย
อ้าว
หนึ่งชุด
อ้าวนี่เป็นที่ระลึกเลย
เยี่ยมมากนะคะ